สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่อเล็กซ์ ครูกครับนักข่าวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับได้คงยืนยันอย่างหนักหน่วงนะครับว่าไม่ยอมปล่อยตัวของคริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีมหลังจากที่เจ้าตัวนะครับกลับมาลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับราโยบาเยกาโนเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับกองหน้าชาวโปรตุเกสรายนี้ได้กลับมารายงานตัวและก็ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากที่ตกเป็นข่าวคราวต้องการย้ายทีมอย่างเร่งด่วนครับเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโรนัลโดเองนะครับลงเล่นในเกมดังกล่าวเป็นเวลา 45 นาทีครับก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกมาในช่วงพักครึ่งเวลาและมีรายงานว่าเจ้าตัวออกเดินทางจากสนามเพื่อตรงไปยังที่พักทันทีซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความสับสนให้กับแฟนบอลพอสมควรอย่างไรก็ตามครับครุกเองก็ เป็นผู้สื่อข่าวของ Talk Sport นะครับได้เปิดเผยถึงจุดยืนทางสโมสรและก็เอริก เทนฮากเกี่ยวกับอนาคตของกองหน้าวัย37ปีรายนี้ผ่านทางเว็บไซต์ Give Me Sport หลังจบเกมดังกล่าวครับผมไม่คิดว่าจุดยืนของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปครับหลังแหล่งข่าวที่อยู่ที่นั่นของผมบอกมาตลอดว่าโรนัลโดเองไม่ได้มีไว้ขายเขายังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมและพวกเขาต้องการที่จะดึงเขากลับมาอยู่กับทีมนักข่าวชื่อดังระบุทิ้งท้ายสำหรับโปรแกรมนัดแรกของพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมซึ่งคาดว่าโรนัลโดนะครับจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนื่องจากมีปัญหาเรื่องความฟิตครับ ข่าวต่อมาครับซันสปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับเตรียมเรียก ฮันเลฮันโด กานาโซครับปีกดาวรุ่งไฟแรงของสโมสรเข้าเจรจาพูดคุยถึงสัญญาใหม่กันในเร็วนี้ล่าสุดที่ปีศาจแดงนะครับได้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นทำได้แค่เสมอกับราโยบาเยกาโนครับด้วยสกอร์ 1-1 ทางกานาโซเองนะครับได้ลงสนามในเกมนี้ด้วยและได้รับเสียงตอบรับจากแฟนบอลนะครับอย่างดียิ่งยิ่งไปกว่านั้นครับได้รับเสียงชื่นชมจากเอริก เทนฮากกุนซือคนใหม่ของสโมสรมีรายงานว่าเทนฮากเองเห็นด้วยกับการต่อสัญญาแข้งรายนี้และคาดการณ์ว่าซีซั่นนี้นะครับทางกานาโซเองจะรับโอกาสอยู่กับทีมชุดใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับกานาโซเองนะครับย้ายมาจาก เด็กเยาวชนของแอตเลติโกมาดริดครับมาอยู่กับแมนยูเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาโดยรับโอกาสจากราล์ฟ รังนิกเมื่อปลายปีที่แล้วครับให้ลงสนามไปทั้งที่ 2 เกมในพรีเมียร์ลีกรวมลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วทั้งหมด 11 นาทีด้วยกันซึ่งปัจจุบันนะครับแข้งรายนี้มีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้นครับได้ไต่ก้าวกระโดดจนมาอยู่ในทีมชุด U23 ของสโมสรแล้วโดยผลงานกับทีม U23 ยิงไปทั้งหมด 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ครับจากการลงเล่นทั้งหมด 12 เกมในทุกรายการครับ ข่าวต่อมาครับแมนยูตกเป็นข่าวคราวในการวางแผนปล่อยตัวกองหลังออกไปถึง 5 รายด้วยกันครับ ซึ่งประกอบไปด้วย เอริกเบยี่ ฟิลโจน แอ็กเชล ตอนซิเบ้ อเล็กเตเรส และอารอน วันบิสกา เอริกเทนฮากครับจัดการคว้าตัวไรเร็วมาเลเซียครับ แล้วก็ริซานโด มาร์ติเนสมาสู่ชายคาโรงละครแห่งความฝันแห่งนี้ทำให้กุนซือชาวรัฐรายนี้มีแนวรับของปีศาจแดงที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ถึง 5 รายด้วยกัน ซึ่งจำเป็นจะต้องปล่อยตัวไป เพื่อเปิดทางสำหรับการซื้อขายผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมให้ทันท่วงทีก่อนการซื้อขายจะปิดตัวลงไปในวันที่ 1 กันยายนนี้ เอริกเบยี่ ฟิลโจและแอ็กเชล ตอนซิเบ้ครับมีข่าวคราวเรื่องการย้ายทีมหลังจากที่มาถึงของเซนเตอร์แบ็กคนใหม่อย่างริซานโด มาร์ติเนสซึ่งแน่นอนว่าแข้งอาร์เจนตินรายนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับแฮร์รี่แม็กควาย ราฟาเอล วาราน และวิกตอร์ เลนเลิฟ และที่สำคัญครับเทนฮากเองจะเลือกใช้งานลุยบอลสดผ่านฤดูกาลหน้าด้วยไบยี่ถูกเชื่อมโยงกับโรม่า เอซีมิลาน เซบียาและฟูแล่มครับในขณะที่โฟเดนเองเตรียมปิดฉาก 11 ปีกับปีศาจแดงคาดว่าน่าจะเป็นลูกทีมของเวรูนี่ที่สโมสร DC United ครับส่วนผลผลิตจากคาเดมี่อย่างโตซิเบ้นั้นที่ไม่ได้สามารถแทรกขึ้นมาทีมชุดใหญ่ได้เลยคาดว่าจะลงเอยกับบอร์นมัธครับการมาของลาเมเซียนั้นนะครับซึ่งจะเป็นคู่แข่งโดยตรงของลูกชอครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูในซีซั่นหน้าทำให้คนที่ต้องการเก็บกระเป๋าย้ายทีมจึงกลายเป็นอเล็กเตเรสครับโดยมีเซบีย่าที่พร้อมจ่าย 15 ล้านปอนด์เพื่อดึงดาวเตะ ชาวบราซิลรายนี้นะครับย้ายไปร่วมทีมในรายของวันบิสก้านั้นมีรายงานว่าเจ้าตัวอาจจะเลือกกลับไปซบคริสตัลพาเลซครับซึ่งเป็นทีมเก่าแต่จะเป็นการย้ายไปรูปแบบยืมตัวอย่างไรก็ตามครับยังมีโอกาสที่เทนฮากเองจะเลือกเก็บวันบิสก้าไว้กับทีมต่อไปเพื่อเป็น backup ให้กับดิโก้ดาโลครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ